Collect seeds from Reality Seeds Pods before they stop bouncing เพื่อนๆจะต้องไปเก็บเมล็ด Reality จากกระเปาะของเมล็ด Reality และต้องเก็บก่อนที่มันจะหยุดกระเด้งที่พื้น ฟังดูงงๆใช่ไหมคะ ก็จริงๆไม่ได้ยากค่ะ เพื่อนๆไปลงที่จุดที่ทรายลงก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีกระเปาะที่เก็บเมล็ด Reality ค่อนข้างจะหลายแห่งทำให้เราทำเควสนี้สามารถจบได้ในตาเดียว เมืองตรงต้นไม้อันนี้นะคะ ก็จะมี seed pod แบบนี้นะคะ เพื่อนๆไปทำการทุบค่ะ พอเราทุบแล้วเนี่ยมันก็จะกระเด้งเมล็ดออกมา เพื่อนๆจะต้องเก็บก่อนที่มันจะหยุดกระเด้งที่พื้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้เก็บทันทีที่มันก่อนจะถึงพื้น คือมันน่าจะกระเด้งที่พื้น1ทีนะคะ ก่อนที่มันจะหยุด เพราะฉะนั้นก็จะต้องเก็บให้ครบก่อนที่มันจะหยุดเด้ง คือถ้าสมมติว่ามันลอยแตะออกไปแล้วก็หล่นที่พื้นค้างแบบนั้น เราจะไม่สามารถเก็บอันนี้เพื่อทำเควสได้ แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าเนื่องจากตรงนี้มันมีเยอะนะคะ เราสามารถที่จะทุบแล้วก็ทำการเก็บอันใหม่ไปได้ เมื่อกี้ทุบไปแล้ว2อันใช่ไหมคะ ข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังมีอีก2อัน ก็ถือว่าเป็นจุดที่มีเยอะที่สุดในแมปแล้วค่ะ โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Wallet และ Prompt Pay ตาม QR Code หรือเบอร์นี้ก็ได้นะคะ